หนึ่งสองสาม สองสาม พุ่งไปเลย หนึ่งสองสามพุ่งไปเลย ดีขึ้นไหมเห็นไหม แต่มันยังวงแคบใช่ไหมล่ะ มันวงแคบ นี่อันนี้กำลังไม่มีสาม แต่มันส่ายใช่ไหม สองสาม เฮ้ยเหมือนจะดีขึ้นเลยนะ เหมือนจะดีขึ้นเลยนะใช่เฮ้ยดีขึ้นนะเนี่ย เริ่มมาถูกทางแล้ว เฮ้ย หนึ่งสองสาม มัน สองสาม มันไม่ไปมันไม่พุ่ง มันไม่พุ่งแต่นิ่งขึ้นไหม หนึ่งสองสาม สาม นะ มันก็ยังมีสถิติอ่ะ พร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ให้มันสุดไปเลย เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ยดีขึ้นเห็นไหม เฮ้ยดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย เฮ้ยไม่ไปว่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เยี่ยมไหม ไม่เลี้ยวหนึ่งสองสาม ใช้การหมุนไอ้นั่นไปก่อน ก็มีทรงนะ